การทดสอบสมรรถภาพสามารถวัดและประเมินผลการฝึกซ้อมของนักกีฬาได้ นักกีฬามีการฝึกซ้อมแล้วต้องปรับปรุงแก้ไขตรงไหนต้องพัฒนาในด้านใดเป็นพิเศษเพื่อให้มีความพร้อมมากที่สุดในการที่จะเดินทางไปแข่งขันค่ะ
การทดสอบสมรรถภาพทางกาย คือองค์ประกอบสำคัญในภารกิจพัฒนากีฬาเพื่อความเป็นเลิศ ตลอดจนกีฬาอาชีพ เพื่อทำให้นักกีฬาทราบถึงระดับความสามารถสูงสุด และความแข็งแกร่งของกล้ามเนื้อส่วนต่างๆ ให้ทีมโค้ชนำข้อมูลมาประเมินและวางแผนการฝึกซ้อม ก่อนมุ่งหน้าสู่สนามแข่งขัน
ก่อนเข้าแคมป์เราก็คือมีการ pre-test ก่อนว่าสมรรถภาพตอนนี้เขาเป็นแบบไหนพอระหว่างการฝึกซ้อมเนี่ยก็มีการ follow อีกรอบหนึ่งแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือก่อนเดินทางไปแข่งขันควรจะมีการทดสอบอีกครั้งหนึ่งว่าความพร้อมของนักกีฬาแต่ละคนมีความพร้อมในด้านของความสมบูรณ์แล้วก็สมรรถภาพทางกายมากน้อยแค่ไหน
ตัวแทนทีมชาติในการดูแลของผู้ฝึกสอน สมาคมกีฬา และการกีฬาแห่งประเทศไทย เข้ามาใช้บริการห้องทดสอบสมรรถภาพทางกาย เครื่องมืออุปกรณ์ที่ทันสมัย ถูกนำเข้ามาติดตั้งในช่วงการปรับปรุงศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬาขนาดใหญ่ เพิ่มความแม่นยำเที่ยงตรง ด้วยนวัตกรรมชั้นสูงจากต่างประเทศอาทิ D-Wall Balance ช่วยทดสอบการทรงตัวแบบ Static หรืออยู่กับที่ และ Dynamic หรือระหว่างการเคลื่อนที่ มีจุดเซ็นเซอร์วัดค่าการทรงตัว วัดแรงในการลงน้ำหนักโดย Force Platform โดยมีหน้าจอแสดงภาพเสมือนจริง บอกข้อมูลการเคลื่อนไหวแบบเรียลไทม์ อีกทั้งยังมีความยืดหยุ่นสูง สามารถป้อนโปรแกรมการทดสอบตามแต่ละชนิดกีฬาได้ Cognitive Timing System หรือเครื่องวิเคราะห์เวลาการรับรู้ สามารถทดสอบการเคลื่อนไหวและความสามารถในการเปลี่ยนทิศทาง ความเร็วในการตอบสนองของร่างกายต่อการรับรู้สิ่งเร้า ซึ่งสามารถปรับเลือกแบบเฉพาะเจาะจงชนิดกีฬาได้เช่นเดียวกัน
พอมีเครื่องมือมาช่วยมันก็จะช่วยในเรื่องของความสามารถในการวัดแล้วก็มีความแม่นตรงมากขึ้นรวดเร็วขึ้นคุณสามารถที่จะแสดงศักยภาพในทักษะกีฬานั้นสามารถที่จะเล่นเทคนิคหรือแท็กติกต่างๆได้ไหมอันนี้เป็นเหตุผลสำคัญที่ว่าควรที่จะมีการมาทดสอบสมรรถภาพก่อนที่คุณจะไปสู้กับนานาชาติได้
ด่านทดสอบสุดท้าย ก่อนนักกีฬาไทยเดินทางสู้ศึกในแต่ละทัวร์นาเมนต์และมหกรรมสำคัญ สมบูรณ์พร้อมด้วยเทคโนโลยีและทีมงานผู้เชี่ยวชาญ ทำหน้าที่อำนวยความสะดวกอย่างสุดกำลังความสามารถ เพื่อชัยชนะ ชื่อเสียง เกียรติยศของประเทศชาติ และความภาคภูมิใจร่วมกันของเราชาวไทยทุกคน
ขอบคุณกกทนะคะที่ร่วมสนับสนุนนักกีฬาไทยแล้วก็ส่งเสริมนักกีฬาไทยก็รู้สึกว่าเป็นอุปกรณ์ที่ทันสมัยแล้วก็แม่นยำมากๆถ้าสมมุติว่าเราไม่ผ่านเครื่องนี้เราก็ไม่สามารถไปแข่งได้ซึ่งมันจะแบบมาตรฐานมากๆแล้วก็วัดค่าอะไรที่ละเอียดมากสำหรับนักกีฬาเลยอะค่ะน้ำตาลก็เป็นตัวแทนของนักกีฬาไทยนะคะพวกเราจะใช้ให้คุ้มค่าเลยค่ะแล้วก็จะสร้างประโยชน์ให้มากที่สุดให้กับประเทศไทยค่ะ